ทำเขียงไม้ด้วยกาว Titebond ผัดอาหารได้เกรดนะ ผมจะใช้เป็นไม้สายพันธุ์ไทยทั้งหมดไม้สักขนาดที่เราต้องการนำไม้ที่ได้เพาะเอากาวให้มันประสานกันผมจะเลือกเป็นกาว
ไป
Titebond สีเขียวเป็น food grade ผัดอาหารได้กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจับไม้มาเรียงกันสลับสีที่เราต้องการใช้กาว Titebond นะคะลงไปเลยทั่วจริงๆก็ใช้ลูกกลิ้งกิ้งใช้เป็นลูกกลิ้งสีเลยแล้วกาวจะได้เข้าถ้าเข้าไม่ทั่วที่เราเพาะไม้ปากกาบีบไว้เราคลายออกมาจะไม่ติดต้องทาให้ทั่วจริงๆใช้แคมบีบไว้จะมีแคมบีบด้านข้างและบีบด้านบนไม่ต้องการให้ไม้โก่งพอแห้งปุ๊บเอาไปผ่านกระบวนการเครื่องรีดอีกรอบเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็มาซอยผ่าด้านข้างเราต้องการรอยตัดให้มันอยู่ด้านบนเวลาใช้งานเป็นเขียงมันจะได้ทนทานทนกับคมมีดได้เลยเรียงรายต่อกันพลิกด้านที่เป็นหน้าตัดขึ้นไปใช้กาวทาให้ทั่วใช้ลูกกลิ้งกิ้งใช้ปากกาบีบอัดเอาให้แน่นแน่นกำลังดีถ้าแน่นเกินไปไม้ก็จะบิดจะโก่ง
จะให้ ผม ทั่วเลย ไอบอลใช้ ยากอยู่
แห้งได้ที่ปุ๊บมาปรับระนาบเราก็มาปรับด้านข้างซ้ายขวาบนล่างได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสไม้สาทรขอบอีกทีนึงเพื่อความสวยงามเข้ามุมสี่สิบห้าองศาก่อนที่จะเข้ามุมใช้กาว
ซ้ายบน ใช้ ปิด ตา
Titebond สีเขียว
สี
food grade กันน้ำแต่ระหว่างเนี้ยผมจะไม่รอกาวแห้งผมก็เลยจะใช้เป็นลูกพิณยิงเข้าไปเลยเก็บขอบด้วย
กา
trimmer ลบโค้งหน่อยนิดนึงนี่ก็เป็นเขียงใช้งานเองแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายละเอียดก่อนที่เราจะลงแว็กเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาลงแว็กงานที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดจะทำงานไม้มันเป็น
ก่อน ถ้า ที่มัน
food grade
สัมผัสอาหาร
ของเล่นเด็กได้ด้วยสีเขียวกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับกาว
เป็น ของ สำหรับ
Titebond มีสีแดงเงินเขียวช้อปปิ้งได้ที่
เมกะมา
ใน TikTok ของแท้แน่นอน